หมอหน่องตกลงที่จะเข้าร่วมพรรควิวัสยามในวันนี้วีก็เลยพาเขามาดูคอนโดใหม่ในกรุงเทพซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของนักการเมืองท่าทางที่ไม่เป็นระเบียบถอดรองเท้าไม่เรียบร้อยของเขาทำให้วีไม่ค่อยพอใจเสียเท่าไหร่สงสัยจะต้องปรับพฤติกรรมของหมอหน่องอีกเยอะ วีบอกให้หมอหน่องทำตัวตามสบายหมอหน่องเลยขอไปอาบน้ำเขาทำท่าจะถอดเสื้อผ้าต่อหน้าวีซึ่งนั่นทำให้วีรีบห้ามเขาเอาไว้หมอหน่องเห็นขวดมากมายวางอยู่ที่ห้องน้ำเขาไม่รู้ว่าอะไรใช้ทำอะไรบ้างจึงตะโกนเรียกให้วีมาสอนวีเดินมาที่ห้องน้ำตกใจมากที่เห็นหมอหน่องกึ่งโป๊แบบนี้เขาจึงได้ต่อว่าหมอหน่องที่ไม่ยอมใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยหมอหน่องเลยบอกว่าผ้ามันแน่นแล้วไม่มีทางหลุดหรอกเขายื้อให้ดูแต่ดันพลาดผ้าหลุดทำให้วีเห็นทุกอย่างหมอหน่องรีบหยิบผ้าเช็ดตัวขึ้นมาผูกใหม่แล้วก็บอกให้วีช่วยบอกของใช้ต่างๆวีรีบอธิบายแล้ววิ่งหนีไปทันที วีถามหมอหน่องว่าเคยมีความสัมพันธ์กับใครมาบ้างหมอหน่องไม่เข้าใจว่าทำไมต้องถามวีเลยบอกว่าเรื่องพวกนี้จะเป็นจุดอ่อนของนักการเมืองเขาจำเป็นต้องรู้เอาไว้หน่องเลยเล่าให้วีฟังว่าเคยมีความสัมพันธ์กับใครมาบ้างแล้วหมอหน่องก็ถามวีกลับวียิ้มแล้วเล่าว่าตนเคยมีแฟนมา3 คนเป็นผู้ชายทั้งหมด
ชอบคนอายุมากกว่า หน้าตาดี รูปร่างดี อาชีพไม่จำกัด แต่ต้องเก่งนะ จริงใจ แต่ถ้าแอบมีมุมอ่อนโยนเล็กๆอะ perfect เลย
หมอหน่องได้ฟังก็ทำหน้าอึ้งเพราะที่วีพูดมาทั้งหมดเหมือนจะเป็นเขาเลย วีช่วยหมอหน่องทำการบ้านเรื่องนโยบายก่อนที่จะไปนำเสนอให้กับหัวหน้าพรรควิวัสยามพ่อของเขาซึ่งการเสนอนโยบายเป็นไปอย่างราบรื่นเพราะพ่อของวีชอบใจในหมอหน่องมากแต่ดูถ้าเส้นทางการเมืองของเขาคงจะไม่ง่ายเพราะตอนนี้คู่อริของเขาก็ได้ลงพรรคคู่แข่งด้วยเรียบร้อยแล้ว
คมเดือน เกมการเมืองเรื่องของหัวใจ สตรีมได้แล้ววันนี้ที่แอป Monomax เท่านั้น